สวัสดีกันอีกครั้ง คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาชมดอกฟูจิ หรือว่าดอกวิสทีเรียที่อยู่ในแบงค์ใหม่ แบงค์ห้าพันเยน นางเอกอย่างดอกซากุระได้ผ่านไปแล้ว จากนี้เราก็จะพามาดูนางเอกคนถัดไปก็คือดอกฟูจินั่นเองอื่นเลยขอพามาที่ศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงในด้านของดอกฟูจิ
ก่อน
ศาลเจ้าซูชิมะหรือว่าซูชิมะจินจะ ศาลเจ้านี้อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะที่ดังในเรื่องของดอกฟูจิก็เลยมีเครื่องรางของดอกฟูจิมาขายด้วย ในส่วนของศาลเจ้าเล็กๆ ที่อยู่ในศาลเจ้าซูชิมะสามารถขอพรในด้านการเรียนรู้สอบเข้ามหาลัยสอบเข้าโรงเรียนก็ไปขอมาแล้วเรียบร้อยขอแบบไม่อ่านหนังสือ
สาม ซน
<laughs> ถ้าได้ก็เดี๋ยวจะเอามาบอกกันอีกทีนึงนะว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ศาล
เจ้านี้ก็เป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงในจังหวัดไอจิหน้าร้อนก็จะมีเทศกาลต่างๆด้วยนะ
ใน
มีการแห่เรือด้วย ถ้าใครสนใจก็ลองหาข้อมูลติดตามกันได้ทางง่ายๆก็นั่งรถไฟนะมาลงที่สถานีซูชิมะแล้วเดินต่ออีกประมาณ
เดินทาง
สิบถึงสิบห้า นาทีที่บอกว่าบริเวณใกล้ๆก็จะมีสวนสาธารณะห่างกันแค่
และอย่าง
ห้า นาทีเท่านั้น
ปะ ตามมาได้เลย ดีดนิ้วเปลี่ยนฉาก ถึงแล้วจ้า
สวนนี้มีชื่อว่าสวน Tennogawa
สนก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ยแหละ
พอเข้ามาถึงสวนปุ๊บเจอบึงที่ใหญ่มากใหญ่จนตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยมันใหญ่ขนาดนี้ได้หรอปลาด้วยก็เลยเดินตามน้องปลาไปแล้วดูดูปลาตัวนี้สิเขานอนอยู่ก็ไปชนเขา
เจอน้อง
<laughs> กวนจริงๆในทุกๆปีประมาณเดือนเมษาก็จะมีจัดเทศกาลชมดอกฟูจิด้วย ซึ่งเป็นเทศกาลที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ในจังหวัดไอจิเนี่ยก็จะมีเทศกาลจัดชมดอกฟูจิหลายที่ อย่างครั้งที่แล้วซนก็ไปเมืองโคนันมา แล้วซนก็คิดว่าเออเราก็เคยไปแล้วเนาะ ตรงนั้นก็เป็นที่ชมดอกฟูจิที่สวย แล้วก็จะมีขายของขายอาหารอยู่นิดๆหน่อยๆร้านค้าน้อย แต่ว่าที่เนี่ยค่ะจะใหญ่โตกว่า แล้วก็มีร้านขายของขายอาหารเยอะกว่าแล้วก็ยังเป็นสวนที่กว้างมาก คือถ้าเกิดว่าไม่มีงานจัดอะไรเนี่ยก็สามารถพาลูกมาวิ่งเล่นได้ เพราะว่าก็จะมีสวนเด็กเล่นด้วย เนี่ยตรงเนี้ยร้านค้ามีแบบขายของเยอะมากมาย เราก็ไม่พลาดอยู่แล้วป่ะ ครั้งนี้เราก็กินทามะเซมเหมือนเดิมนะ แต่ครั้งเนี้ยมันแปลกตรงที่ว่ามันมีไส้ทูน่ากับแฮม เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลย ปกติจะเป็นยากิโซบะ รู้สึกแบบเฮ้ยร้านนี้มีอย่างนี้ด้วยแฮะ เพิ่งเคยกิน เราก็จัดไปสิ แล้วก็เข้าหน้าร้อนแบบงงๆเลยนะแบบอยู่ๆก็ทำตัวไม่ทันอะ อยู่ๆก็ร้อนอะ ก็เลยต้องสั่งน้ำแข็งใสมากินนะคะ ซึ่งน้ำแข็งใสของญี่ปุ่นเราสามารถกดเองได้เนาะ แล้วเราจะกดเท่าไหร่ก็ได้ กดให้มันผสมกันแบบจนรสชาติงงงวยก็ได้นะไม่ว่างกำลังจับมือถืออยู่
อีกมือไม่ว่าง
อย่างในปีนี้ที่ซนไป ซนไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ดอกไม้เนี่ยก็ยังจะถามว่าสวยไหมก็สวย แต่ว่ามันยังบานไม่เต็มที่เนาะ ถ้าเกิดบานเต็มที่อะดอกเขาก็จะแบบเป็นสีสันที่แบบเป็นทั้งยวงทั้งพวงออกมาคือสวยงามมาก ซึ่งเทศกาลนี้นะคะในปีนี้จัดถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน และหลัง หกโมงเย็นเนี่ยก็จะมีเปิด light up ด้วยสวยๆเลย ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตดูนะ แบบมีช่างภาพที่ถ่ายดาวออกมาได้แบบสวยงามมากๆ เห็นแล้วอยากไปเลยอะ แล้วก็เดินทางก็ค่อนข้างง่ายนะ แต่ว่าอาจจะไกลหน่อยนะ จากนาโกย่าก็ใช้เวลาประมาณเกือบๆหนึ่งชั่วโมงนะ ดอกฟูจิที่เห็นว่าสวยงามแบบนี้เนี่ย น้องๆเขามีพิษด้วยนะ เราไม่สามารถที่จะกินได้โดยตรง เราต้องเอาไปปรุงสุกก่อน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปกับดอกฟูจิ ถ้าเป็นไปได้เราก็อย่าเอามือไปสัมผัสดีกว่า เดี๋ยวเผลอเอามือเข้าปากแบบไปโดนพิษขึ้นมานี่จะแย่เอานะ อย่างที่ทุกคนเคยดูอนิเมะไหมที่เป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูรน่ะ ก็จะมีการเอาพิษของดอกฟูจิมาทาที่ดาบแล้วก็ไปต่อสู้กับปีศาจร้ายใช่ปะ และนั่นแหละก็เป็นเรื่องจริงนะที่มันมีพิษนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของร่างกายของแต่ละคนเนาะ
ทีแรกอะ
ซนก็คิดว่าดอกฟูจิก็มีแค่แบบห้อยลงมาใช่ปะ ตรงๆสวยๆ แต่ว่ามันมีแบบเป็นพวงๆด้วยเหมือนองุ่นเลย <laughs> มีหลากหลายสีมากนะ มีทั้งสีขาว สีชมพู สีออกแบบม่วงเข้ม ม่วงอ่อน ออกแนวแบบน้ำเงิน คือเยอะแยะมากหลากหลายสวยมากเลยล่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสทุกคนก็ลองไปชมกันดูนะ หาแบบที่ใกล้ๆบ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบมาสวนอย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ก่อนจากกันถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปที่พาเที่ยวญี่ปุ่นแบบนี้ หรือว่าหาของกินอร่อยๆ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซนด้วยนะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนซนได้ก็คือการดูโฆษณาให้จบเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีเด้งขึ้นมาก็ฝากปล่อย ปล่อยเบลอ <laughs> ช่วยดูให้จบทีนะคะ
ให้ศาลเจ้าเขียนตราสัญลักษณ์มาเป็นที่ระลึกด้วย ซึ่งตอนนี้เป็นเทศกาลดอกฟูจิ ศาลเจ้าก็เลยเขียนวาดรูปดอกฟูจิให้เราด้วย อย่าลืมไปตามเก็บกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตานี้ บาย